สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำน้ำจิ้มลูกชิ้นโคตรพริกที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูน้ำจิ้มรสเผ็ดในวันนี้แม่ซีจะใช้พริกแห้งเป็นส่วนประกอบค่ะ เลือกเป็นพริกแดงจินดานะคะ ตามด้วยมะเขือเทศ เลือกใช้เป็นมะเขือเทศสีดาสุกแดงแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ เราจะนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ตามมาด้วยน้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียกคั้นแบบข้นๆเลยนะคะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ผักชีซอย แป้งข้าวโพด เกลือป่น กระเทียมดอง แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลโอทึงที่ใส่เฉาก๊วยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็นำมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้มาปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็มาตั้งกระทะเพื่อคั่วพริกกันค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนในการคั่วพริกนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ให้ดูลักษณะนะคะ สีพริกเนี่ยจะเข้มขึ้น ส่งกลิ่นหอม แล้วก็มีความกรอบค่ะ แบบนี้คือใช้ได้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำพริกที่เราคั่วได้มาตำนะคะ ไม่ต้องตำหมดค่ะ เหลือไว้นิดนึงสำหรับโรยหน้าน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากค่ะ มาเริ่มทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี น้ำตาลโอทึงค่ะ น้ำตาลตัวนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นแล้วก็สีให้กับน้ำจิ้มของเรานะคะ เกลือป่น กระเทียมดอง ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ หรือว่าใส่ทั้งหัวก็ได้ค่ะ น้ำกระเทียมดอง มะเขือเทศปั่น น้ำมะขามเปียก จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมเนี่ยจะมีความข้นขึ้นค่ะ พอส่วนผสมเดือดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆพยายามตักทิ้งไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้ปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟกลางปรับมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็เคี่ยวต่อไปจนกระทั่งส่วนผสมงวดลงค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวน้ำจิ้มเราก็จะมาผสมแป้งข้าวโพดรอไว้ค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเคี่ยวมาพักใหญ่ส่วนผสมก็เริ่มงวดลงแบบนี้คือได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ชิมรสได้เลยนะคะ สำหรับแม่ซีโอเคเลยค่ะ ชิมรสให้ออกหวาน หวานนำนะคะ เค็มตามแล้วก็เปรี้ยวนิดๆค่ะ แต่ทีนี้แต่ละคนจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าชิมแล้วรู้สึกว่าขาดรสชาติไหนไปสามารถเติมได้นะคะ ขาดเค็มก็เติมเกลือค่ะ ขาดเปรี้ยวเติมน้ำมะขามเปียก ขาดหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยค่ะ พอได้รสชาติที่ชอบก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โคตรพริกจริงๆค่ะ น้ำจิ้มโคตรพริกกำลังเป็นกระแสนะคะ คนไทยนิยมทานมาก คนไทยทานเผ็ดเก่งค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครทานเผ็ดไม่เก่งนะคะ สามารถลดพริกได้ตามชอบเลยนะ พอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะเทแป้งข้าวโพดที่เราทำไว้นะคะ ค่อยๆเทลงมาเป็นสายค่ะ มือนึงก็คอยคนไปด้วย แบบนี้นะคะ พอแป้งสุกน้ำจิ้มเราก็จะข้นขึ้นนะคะ ถ้าวางไว้จนเย็นเนี่ยน้ำจิ้มจะข้นกว่าเดิมนะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ส่วนพริกทอดที่แบ่งไว้แล้วก็ผักชีอย่าเพิ่งใส่ขณะที่น้ำจิ้มยังร้อนนะคะ ไม่งั้นจะหายกรอบผักชีก็จะเหี่ยวค่ะ รอให้น้ำจิ้มเย็นสนิทก่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำจิ้มเย็นเราก็จะมาปิ้งลูกชิ้นกันเลยค่ะ จะเป็นลูกชิ้นหมูหรือว่าลูกชิ้นปลาก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ และน้ำจิ้มของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ใส่พริกขั่วที่เราแบ่งไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีซอยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ น่าทานมากๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟคู่กับลูกชิ้นปิ้งได้เลยค่ะ มาลองชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ยั่วๆค่ะ อืม บอกเลยว่าเผ็ดสะใจมากนะคะ รสชาติหวาน เค็ม เปรี้ยวนิดนึงค่ะ แล้วก็เผ็ดแบบสะใจเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ หรือว่าจะทำขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็ได้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ